สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัตมณี channel มื้อนี้พาท่านผู้ชมมาที่บ้านเจ๊จินดานะคะหลังวันหวยออกมื้อนี้วันที่2มาฉลองความดีใจยินดีกับเจ๊จินดาเพิ่นถือเลขหลายค่ะท่านผู้ชมถูก เป็นล้านเฉียดล้าน แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้เป็นทางการถ้าถามจากปากเล่าตรงๆซะก่อนว่าเราได้หลายปานใดเนาะจ้า บัดนี้มื้อนี้เจ๊จินดาเราบอกว่าจะพาไป ทำบุญ เพราะว่าเราก็บนก็ขอปู่ขอย่าคือบนไว้บาไว้จ้ะเลี้ยงเราให้ใกล้ตัวพุ่นละความละวานะคะบัดนี้ก็ สำเร็จแล้วได้ตามที่ขอเราก็ ต้องไปทำธุระตามสัญญาไว้เนาะค่ะ บัดนี้ ก็บอกว่าฝันแล้วเด้อฝันได้ต้องงวดแล้วว่าสั่นค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ก็เลยจะพาพี่น้อง FC นี่มาถามมาฟังจากปากเจ๊จินดาสดๆนำกันเลยนะคะ
ไปช่วงบ่ายก็ได้เนาะ
แมนจ้ะ
แม่นค่ะ เพราะว่าเฮาบ่ทันได้พร้อมสมบูรณ์เนาะ
เอาไป ค่ะ
จ้ะ
ค่ะแม่หมอนี่
เดี๋ยวเจ๊จินดาเพิ่นได้ต่องวดแล้วค่ะเพิ่นฝันแล้ว
ได้แล้วค่ะพี่น้องได้แล้วค่ะ
จัดแล้วพร้อม
จัดแล้วพร้อม
ป้า
ไปคุ้มเขาจัดพี่น้อง
<laughs> เขาบ่ทันได้เปิดกับไปคุ้ม
เขาบ่ทันละเปิดกับไปคุ้มเขาเปิดกัน
<laughs> เอาเจ๊จินดาฝันดีแล้วขอให้แตกสามตัวเลยจ้าว่าซั่น
แม่นค่ะเพราะว่าเห็นมาพี่น้อง คือจังมาเป็นผู้งามขึ้น
งามจังว่านวลปุยลุยยังวะ
แม่นค่ะ และอันเพิ่นสิขนขนมลงนี่นะเอามาจอดนี่
พอยเห็นเจ้าอันนั่นไว้เจ้าไปถอยมาคืองามแต่เลี้ยงอุ้ยหุยฮีจักบาทเมื่อนี่เจ้าไปเอา
ข้อยไปซื้อมา
อือ
ข้อยบ่หารหดใส่
<laughs> ลูกเจ้าโพดบ่ลูกสาวเจ้าบ่โพด <laughs> โพดแล้วแท็กแม่แล้วโอ้ย ราศีจับเจ๊กินนะ
แม่รับวันนี้เมืองร้านนอนซื่อๆก็ได้เงินตั้ง 600 พุ่นน่ะ
ผมบ่ได้ใส่ดอกข้อยอยากอาย
ปาดได้มาแต่ใส
แม่เอาให้ผูกแขนให้ลูก
พี่
อืม
จ้า
หนูนึก
เพราะว่าลูกเป็นคนฝัน
ค่ะ
ว่าสิได้ 100 ที่แท้ได้ตั้ง 600พุ่นน่ะ
ไม่ฉะนั้นแล้วลูกเป็นคนฝัน เฮาก็ต้องเป็นแม่ได้ทรัพย์มาเฮาก็ผูกแขนให้ลูก
ให้ ของขวัญเขาเนาะ
ให้แม่ให้ของขวัญเขา
หัวอย่ามาดิบหลอกมันไง
เนาะค่ะเนาะ
ดีใจด้วยค่ะเจ๊ว่าซั่น
ดีใจนำเด้อโอ้ย
ฝันเลยเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เฮาต้องจัดจวดเลยค่ะ
ดีใจน้ำเจ๊จินดา
แต่ว่าก็สิอุบไว้ก่อน
หุบไปก่อนพี่น้อง
ถ้าฟังพร้อมกัน
แพ็คของซอยกันก่อนค่อยเว้า
แม่นแพ็คของใส่กันก่อนปุ่นของเต็มรถอยู่
สวัสดีค่ะ
แม่น สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาอีกแล้วเจ๊จินดารับสายจนไม่ว่าสั้น
หูใหม่เลยเจ๊จินดามื้อนี้
อันนั้นพี่น้องนะพี่น้อง
<laughs>
แล้วเอาเสื้อผ้า
แม่นค่ะ
กดไลค์กดแชร์นะเด้อพี่น้องเด้อกดแชร์ไปเยอะๆนะคะกดแชร์ไป
จ้า อันเดี๋ยวกุญแจมอเตอร์ไซค์คันนี้อยู่ไส
เจ๊จินดาเราได้ต่องวดแล้วค่ะเจ๊จินดาได้ต่องวดแล้วนะคะ
เดี๋ยวหนูกำลังสิแพ็คของไปเฮ็ดโรงทาน จ้าจ้า
เดี๋ยวเฮาคอยถามฟังพร้อมๆกันทาย FC เข้ามาหลายๆก่อน
เอามาเลยเล่เล่ มันสิไปพุ่นพุ่นเตียว
ฮัลโหลค่ะ จ้า
เดี๋ยวรอก่อนนะคะ เข้ามานะคะ เข้ามาเยอะๆนะคะ เข้ามาหลายๆมาฟังน้ำกันค่ะมาฟังฝันเจ๊จินดาน้ำกัน
ยามายามายามา
เราไปจัดมาแล้วเมื่อเช้านี่แล้วของก็มานี่
พ่อ ค่ะเอาไปเด้อค่ะงวดนี้
ของก็ถอยรถไปซื้อของซื้อขนม
เต็มขั้น
ค่ะเดี๋ยว
เต็ม
รถพี่น้อง
ไป
รถนะคะ
เฮ็ดโรงทานกันเด้อค่ะเด้อ
เตรียมของแก้บนแก้บนนะครับ
จ้า จ้าเมื่อทกจะเป็นขนมปังแล้วก็กับ
ปฏิวาส
น้ำผลไม้แล้วก็กับนม
จ้ะ
ค่ะ
ค่ะ
ถวายให้เพิ่นเทื่อเดียวเลยจ้ะ
ให้ถวายให้เพิ่นเป็นกล่องไปเลยเนาะ
เป็นกล้องเป็น
แมน
แม่นค่ะ
นี่เลยจ้ะ
ถูกต้องให้เพิ่นไปจัดเพิ่
นี่
ครับ
นสิแบ่งกันเอา
เต็ม
เพิ่น
ดอก
ขั้นรถพี่น้องเอ้ย
สิแบ่งกันเอาเนาะพี่น้องเนาะเอา
ถูกต้องเลย
เจ๊จินดา
เมื่อในการนั่งก่อนเนาะค่ะเนาะ
เอานั่งก่อน
จัดเต็ม
นั่งก่อนตัวนั่งก่อนตัว
นั่งก่อน ดีใจด้วยนะคะ คนมีโชค
คนผู้งามมื้อนี้ก็สิรวยอีกเด้อค่ะเด้องวดนี้
ใส่คือบ่เห็นใส่ไปถอยมากคือบ่ใส่ให้เบิ่งแหน่
เบ้อก็บ่เคยใส่จักเทื่อก็อยากอาย
<laughs>
ไปใส่ซอยฟ้าไปอุ่นใจขึ้นหยัง อันนี้ก็สิไปแลกเงินปูได้นี่ค่ะ มื้อนี้หันไปเดินทางไปซื้อของไป เฮ็ดโรงทานเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ไปสั่งบักพร้าว มื้ออื่นเป็นมื้อวันโกนเป็นวันนาค ไม่ฉะนั้นสิไปแก้บนวัดป่าคำชนค่ะพี่น้อง บักพร้าวอัน58หน่วยไปสั่งเขา
ค่ะ โอ้ซ้ำ
ค่ะ
ค่ะ
ชมยินดีต้อนรับ
แม่นค่ะ
ค่ะ
เข้าสู่การ
บักพร้าวนี่58หน่วยแทนไข่เพราะว่าปู่บอกว่าบ่เอาไข่
บ้านเจจินดาครับพี่น้อง
ค่ะ
บ่ให้เอาไข่
ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์
ให้เอาน้ำธรรมชาติ
น้ำธรรมชาติคือบักพร้าวเนาะค่ะ
แม่น คือบักพร้าวค่ะเป็นแท่นเป็นหน่วยไข่เพราะว่าบนไข่เพิ่นไว้ว่า58ลูกเนาะ
ค่ะ
บาดนี้แล้วปู่เพิ่นมาบอกว่าเฮาเป็นลูกพญานาคถวายไข่บ่ได้ ค่ะ ให้เอาเป็นน้ำ บักพร้าวน้ำธรรมชาติ
น้ำบริสุทธิ์เนาะ
แม่น ไป ถวายแทนเพิ่นว่าจังซั่น
เป็นหยังคือ58หน่วย
เพราะว่าบนไว้ค่ะว่าถ้าเลขออก5885นำไข่58หน่วยเงินกะอีหยังเนาะ058อะค่ะ
อืม
58 ล้าน
058
โอ้ 058
แม่น
ค่ะ
แม่นค่ะงวดนี้ก็เตรียมไว้เนาะพี่น้องเนาะ มื้ออื่นนี่ก็สิไป ถวายเงินปูไปแลกมาแล้วค่ะเนี่ย
ใส่ซองให้ปู่
อันนี้คือถวายให้ปู่ย่าศรีสุโธค่ะย่าศรีปทุมมา
แม่นบ่ อืม
เฮาอยากได้เท่าใด ว่าสิให้อยากให้มันออกตัวใดก็ถวายเพิ่นเท่านั้น
อื
นี่นะคะเนาะคือเคล็ด
ก็ดีนะ
เอาฟังเด้อพี่น้องเด้อ
ลับค่ะ
เคล็ดลับเนาะค่ะ
นั่นคือเคล็ดลับค่ะที่เหลือเนี่ยก็ที่เหลือที่แรกมาเนี่ยก็สิถวายวัดเพิ่นไปเลยค่าน้ำค่าไฟเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ค่าสถานที่เพิ่นเฮาสิไปแก้บนปู่บื้ออื่น
จ้ะ
เนาะค่ะ ไม่ฉะนั้นแล้วงวดนี้ก็ขอ ปู่เพิ่นบอกว่า คักอยู่เด้อค่ะเด้อ
คักอยู่
แมน
ได้ต่องวด
เอา ได้ต้องงวดเมื่อคืนนี่เนาะค่ะเนาะ
ฟัน ก่อนสิแกล้งบ่
ฝันก่อนจะแจ้งรับๆตื่นๆก็ดีใจกับพี่กับน้องเพิ่นโทรมาด้วยความดีมุกดีใจเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ห้ากับคนสวย <laughs> เพิ่นก็ห้ากับคนสวยเพิ่นเบิ่งคลิปคนสวยแล้วเพิ่นตลกรุ่นแรกโอ้ยจักสิไปทางไหนพี่น้อง <laughs> แม่นค่ะไม่ฉะนั้นแล้วเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นโทรมาตีหนึ่งเที่ยงคืนโอ้ยสิฝันได้3โตแล้วได้ฟาดฮอด6โตพุ่นนะ
โอ้ยคักเนาะบาดนี้หกโตเด้อพี่น้อง
แห้งคักพี่น้องที่มาตึกรางวัลที่หนึ่งบอกก่อนว่า
อืม
แม่นละค่ะ
ฝันคักฝันแน่ตื่นเช้ามาไปจัดเลย
ไปจัดเลยค่ะไปจัดเขาบ่เปิดกับคุ้มเปิดนี่ล่ะค่ะตัวมันสิคักนี่ค่ะเพราะว่าอิหยังถ้าออกไปแล้วมันสิดังกันเจ้าของบ่ได้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ฟาดไปแล้วพี่น้องฟาดก้อนหมู่แล้วค่ะ
โอ้คือแน่นอนเลยว่า
นี่ล่ะค่ะ
ย่านเพิ่นอัน
จวดแล้วเนาะค่ะจวดแล้ว
จวดแล้วค่ะจวดแล้วค่ะ
ย่านเจ้าอัน
เปิดเบิดแล้วค่ะพี่น้องแม่นนี่ล่ะค่ะ ไม่ฉะนั้นแล้ว เมื่อนี้เนาะค่ะเนาะ เมื่อนี้กะ สิไปเฮ็ดลงท่านกันก่อน เดี๋ยวสิไปเลี้ยงเขาเลี้ยงน้ำอันแอดที่มาเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็เฮาก็ไป
ครับ
เฮ็ดบุญกัน พอไปก็เฮ็ดบุญกันแล้วสิเอามื้อนี้บ่ตัวเลขนะ
FC ว่าเลขหยังอยากได้ยินแล้วว่าซั่นนี่เพิ่นถ่ายอยู่นี่
เอาตัวหนึงเนาะพี่น้อง
อืม
เอาชุดหนึ่งบ่ค่ะ
เอาตัวหนึงไปก่อนได้บ่
โอ้เอาตัวหนึ่งไปก่อน
เดี๋ยวเฮ็ดลงถอกลงท่านนี่ยังแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ เฮาจังเว้าเนาะค่ะเนาะ
อย่าเฝ้ากล้วยอย่าเฝ้ากล้วยมันสิบ่ได้
มันสิบ่ได้ค่ะพี่น้องตอนนี้ผู้ขาน่ะไปคุ้มให้ก็จะเปิดผู้เดียวเดี๋ยวนี้ <laughs> เอาตัวเดียวไปก่อนค่ะกอดศูนย์ไว้เน่นๆเนาะพี่น้องเนาะ
อ๋อ
แม่น กอดศูนย์ให้แน่นๆใช่ไหม โมเมนต์กอดสันเนาะค่ะเนาะกอดศูนย์ค่ะ
ศูนย์มาแล้ว
แม่ศูนย์มาแล้วค่ะกอดไว้แน่นๆเพิ่นว่า นี่ละค่ะ
ค่ะ
ศูนย์มาแล้วเด้อ
นี่ละค่ะแม่นค่ะ
ให้ตัวเดียวคือศูนย์นี่ติ
มันก็มีละเนาะได้ตั้ง6ตัวเอาตัวใจเย็นๆพี่น้อง
<laughs>
แต่ว่าให้ตัวเดียวไปก่อนบ่เจ็บ
ใจเย็น ให้ตัวเดียวไปก่อน
ให้ไปแล่นก่อนติ
ให้ไปเล่นก่อนพี่น้องถ้าฟังไม่รวดอยากในความรู้สึกกันอยากไว้บื้ออื่นพุ่นละไป
บนหรือล่างยังว่าอีกอยู่ที่เดียวนี้
ห้ยพวกขาบ่รู้เด้อปู่บ่ได้ว่าเนาะ
<laughs>
จังใดคือว่าให้กอดศูนย์เพิ่นว่าจังใดคือว่าให้กอดศูนย์คือศูนย์แห้งบ่เมื่อคืน
เพิ่นบอกว่า เว้ย
นั่น นั่น เผยออกมาเผยออกมา
จังสั้นเนาะพี่น้องเนาะ เอาเลยบ่เนี่ย
เอาเลย
เอาก็เอาตัวพี่น้องเพิ่นทามัน
ยิงเลยเนาะ
ยิงเลย
สิเสีย
เตรียมเลยนะพี่น้อง
ยิงเลยค่ะ
โอ้ย
ยิ่งโลด
โทรศัพท์ผู้หนึงแฮงเฮ็ดบ่ได้อยู่นี่
อืม
เพิ่นบอกว่า เบิดแล้วพ่อพี่น้อง เตรียมปากกาจดไปเด้อพี่น้องเด้อ
เตรียมค่ะเตรียม
เตรียมเตรียมค่ะเตรียม
แมน อันนี้ไปเปิดมาแล้วได้เนี่ย ไปคุ้มให้ก็เจ้าเปิดให้แล้ว <laughs> เตรียมแล้วพี่น้อง
เปิดซับแล้วเนาะค่ะ
แมนเปิดแซบแล้วค่ะพี่น้องแล้วก็เงินที่แรกมาเนี่ยก็สิไปถวายปู่ อีหยังเนาะเพิ่นเอิ้นอีหยังเนาะ เพิ่นเอิ้นอีหยังเนาะเฮาสิถวายใส่คำใดค่ะ
หึ
เพิ่นว่า แม่น
แม่นแนวใดเจ้
แม่นแล้ว
อืม
อืม
แม่นคือเลขแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
โอ้เลขแม่นแล้ว
ค่ะแม่นแล้วเด้อค่ะ
นี่เนาะค่ะเนาะ นี่อันเงินถวายปู่ไปเอามาเรียบร้อยมื้ออื่นนี่บักพร้าวนี่758หน่วย
ค่ะ
สิที่เฮ็ดแทนไข่ปู่ว่า แล้วก็สิไปแก้บนอยู่คำชน นะคะแล้วแต่สิถวายเงินเพิ่น ถวายเงินปู่เฮ็ดปู่สร้างคือ นะคะเตรียมประกาศด้วยค่ะสำคัญนะคะเนาะ
พี่น้อง FC เด่นมาแล้วพี่น้อง FC
ใจเต้นนั่นวะ ใจ
ช็อตเด็ด
เพิ่
เต้น
ช็อตเด็ด
นเดากันหมดทุกคนแล้ว
ถวายเงิน
ผู้ลางคนก็เด่นมาก่อนแล้ว
แม่นถวายเงินให้ปู่เฮ็ดปู่สร้างปู่เพิ่นสิสร้างเวียงวังเพิ่น
<laughs>
3,060 ล้านค่ะ
3,060 ล้านครับ
3,060 ล้าน
3,060 ล้านบาท
3,060 ล้านบาท
360
แม่นค่ะ
360เนาะค่ะ
360 360พี่น้อง
แม่นค่ะ
360พี่น้อง
เจอไปเด้อค่ะเด้อ
360
ท่านบอท่านบอ
เพิ่นบอกว่า เมื่อคืนนี้เนาะน้อยๆ เพิ่นว่า360น่ะเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยบอกว่า กอดศูนย์ไว้แน่นๆเด้อศูนย์เด้อศูนย์เด้ออย่าถิ่มเป็นเด็ดขาดกอดไว้แน่นๆค่ะพี่น้องเพิ่นว่าจังซั่นแต่ว่าอีกผู้หนึ่งน่ะเพิ่นก็เลยบอกว่า620เพิ่นโซกันแต่ว่าเพิ่นน่ะมา8คนเมื่อคืนนี่ค่ะเนาะค่ะเนาะเพิ่นมา8คนมาฉะนั้นแล้ว
อืม ค่ะ
คือมาหลายคนแท้น้อบาดนี้
เพิ่นบอกว่าบัดนี้เพิ่นมีคนโทรมาหลายเนาะค่ะเนาะ เพิ่นมีคนโทรมาหลาย มีคนโทรมาหลายแล้วเพิ่นก็บ่ได้ฝันแบบว่าเต็มๆเนาะแต่ว่าฮู้แต่ว่าผู้เก่าน่ะบอกว่าน้อยๆเพิ่นว่า360แล้วก็0เพิ่นว่า เพิ่นได้ว่าจังซี่
360แล้วก็0
แม่น กำไว้แน่นๆเด้อมันสิมาเพิ่นว่าอย่าทิ่มเป็นอันขาดค่ะ เพิ่นว่าจังซั่น
อย่าถิ่มศูนย์
แม่นค่ะแต่ว่าผู้มานำเพิ่นมันบอกว่าผู้เพิ่นเคยมานำนั่นแหละแต่ว่าเพิ่นบ่เคยเว้านำจักเที่ยแต่ว่างวดนี้เพิ่นเว้านำอะค่ะเพิ่นบอกว่า620นะคะ
อ๋อ
620
จ้า ก็เลยว่า ศูนย์มาและเด้อว่าซั่นนะคะพี่น้องศูนย์คักคักปู่ว่ามาคักมาแน่ค่ะเห็นบ่
จับศูนย์ไว้เนาะค่ะ
จับศูนย์ไว้แต่เจ้าของมักน่ะคือ60 80เนาะค่ะเนาะ20ก็สิเอาค่ะแต่ว่าปู่บอกว่าให้ไปเฮ็ดภารกิจเจ้าของให้มันแล้ว นะคะเนาะ
ค่ะ
แล้วจังมาว่ากับเพิ่นใหม่แต่ว่าเพิ่นก็มาบอกว่าไข่น่ะอย่าไปใส่เพิ่นบ่เอา
ให้ อืมค่ะ
เป็นน้ำธรรมชาติก็เลยคิดว่าเป็นน้ำบักพร้าว
แม่นจ้ะแม่นอยู่
ค่ะ เนาะค่ะเนาะเพิ่นก็บอกว่าเฮาเป็นลูกพญานาคเอาไข่ไปถวายปู่บ่ได้
ค่ะ
เพิ่นว่าจังซั่นก็บ่รู้คือกันเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นว่าถ้าลูกพญานาคเอาไข่ไปถวายบ่ได้ค่ะ บ่ได้ผลเพิ่นว่า ต้องเป็นน้ำธรรมชาติเท่านั้นไปเพิ่มบุญบารมีเพิ่มพลังเพิ่นสันติค่ะพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นมาอธิบายให้ฟัง
ค่ะ
ค่ะก็เลยได้ไปสั่งบักพร้าวเพิ่นไว้
แต่ว่า
ค่ะ58หน่วยมื้ออื่นให้รถไปส่งอยู่วัดเลย
58 หน่วย แต่ว่าก็ ติดตามเจ้ไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่าเราจะเขียนเลขให้
แม่นค่ะ แม่นะมื้อนี้เขียนบ่ได้
ส
เพราะว่าต้องไปเฮ็ดให้มันเสร็จภารกิจเดี๋ยวปู่เพิ่นสิมาบอกใหม่
อ่า เราสิเขียนใส่ใต้หมอนให้แฟนเราอีก
แม่นให้แฟนฝันก่อนค่ะ
ร้อยเขียน
ให้
ร้อยเขียนใส่ใต้หมอน
แฟนฝันก่อนค่ะเพราะว่าถ้าแฟนฝันว่าเขามายองจังซั่นจังซี่มึงเสร็จเลยค่ะ <laughs> มักศูนย์นี่มันเสร็จจังไดก็สิเมียก็สิศูนย์คักศูนย์เนี่ยล่ะพี่น้อง <laughs>
นะที่
นี่แหละค่ะพี่น้องเนาะ
มี360กับ620
แม่นค่ะ
กับ 80
กับ 8060แม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
ตัดเลนรถเนาะ
อืม
ตัด 60 36
อันนี้คือเป็นรอบแรกที่เจ๊จินดาฝันต่องวดนะครับ
ฝันตองวดก็คือผู้คนแรก
ก็ค่อยติดตามต่อๆไป
ผู้เคยมาบอกอะค่ะเพิ่นบอกว่า360และ
ผู้เก่าเลยติเจ
ผู้เก่าเลยค่ะ พุ่นน่ะอุ้ย62ก็ตัดเพิ่นแน่
ตัด62น้ำตี
แม่นเพื่อว่าเพิ่นนั่นเพิ่นบ่เคยมาว่า
อืมมา
งวดนี้หั่น
6220อ๋อเจจินดาเนาะให้ตัดให้มัด
ถูกบ่
อืมจัดให้มัน
แม่นนะคะตัดเอาน้ำเมเด้อค่ะเด้อนี่แหละค่ะเอา
อายุเจ้าเท่าใดเป็นยังว่ามีผู้ถามเจ้าอยู่ดิ
อืม
ฮะ
อายุเท่าใดเป็นยังว่าอายุเขาเจ้า FC
โอ้ย คันข่อยซื้ออายุข่อยก็บ่ถูกละงวดบางอย่าง <laughs>
อ้าว
พี่น้อง นะคะเนาะ
มาตัดอีหยังก่อน
บ่ตัดแหละ
เออบ่ต้อง
เอาจังซี่ล่ะมันสิหลายโต
เออเอา
บอก FC เพิ่น
คันเพิ่นสิให้ก็ให้
ค่ะ
FC
โลด
ให้ FC พิจารณาเอาใน360กับ620กับตัดกับบ่กี่โต
แม่น คือ80น่ะ80น่ะคือนับเบิ่งแล้วน่ะปู่มาเมื่อคืนนี่คือ8พระองค์อะค่ะนั่งสับลาบอยู่ในเก้าอี้นี่ค่ะ
ครับ
มาบ้านเจ๊จินดา
อืม
แม่นนะคะมาบ้านเพิ่นมานั่งโซกันอยู่นี่เนาะค่ะเนาะ
เลยแม่นบ่ค่ะ
ก็เลยนับเพิ่นมามีศูนย์นี่นับเพิ่นก็นะว่าปู่มีจักองค์อะนะคะ
ค่ะ
<laughs> นับมันก็8องค์ค่ะพี่น้องก็เลยอ่ะอยู่ประมาณนี้แหละ
ที่มาของ 80
ภาพ
ก็เลยเอา 80 ไปนำเนาะค่ะเนาะ
ภาพบ่ชัด
ค่ะ
อืม
กับบ่แน่เนาะค่ะ
มี 80ไปนำมี80 60เนาะครับ
ค่ะ
36ก็สิมี62อีกนำพี่น้องตัดเอาเด้อครับ
อย่าลืมเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นมาศูนย์มา วิ่งศูนย์พี่น้องเลขออกกำลังกายกับศูนย์ค่ะ
เลขขยันนี่ติ
แม่น นี่เนาะค่ะเนาะ
เอ้า มาต่ำ
อย่าลืมเนาะค่ะเนาะ
เอา
เพิ่นว่าบ่เห็นก็เลยหยับเข้าไป
ซา อันมันสัญญาณ
เอาหมุนมาทั้งพี่น้ำได้เจเด้อ พี่น้องทั้งพี่
ไม่ชัดว่าสั่น
ไม่ชัดเลยค่ะว่าซั่น
ชัดบ่จ้า
เบิ่งคักๆนะคะใจเย็นๆนะคะเนาะงวดนี้รวยกันทุกคน <laughs> แต่ว่าก็เป็นเลขฝันเนาะค่ะเนาะอันนี้คือเป็นแนวทางฉลากกินแบ่งงวดวันที่16ธันวาคมเนาะค่ะเนาะ
อ๋อโอนเงินเข้าบัญชีเจจินดาแล้วเด้อว่าสั่น
สาธุบุญค่ะมื้อนี้ก็ซื้อไปเบิดแล้วค่ะปุนันเต็มรถอยู่ค่ะ
สาธุสาธุเด้อ
เจ๊ยกขึ้นอีกจักหน่อยนะคะโอเคค่ะ
นี่ละค่ะ
บางคนมันว่า390ก็แล้วแต่เด้อค่ะเด้อแล้วแต่สิอวยเลขหก
6กับ 9เนาะค่ะ
ล่อเจฟันธงตัวเดียวค่ะว่าซั่น
เอาฮอดมือไหว้ปู่อีหยังเรียบร้อยแล้วก็จังไปฟันตัวเดียวเนาะค่ะเนาะ เนาะ
ให้เจ้เพิ่นฝนมีดก่อนนะครับเนาะ
แม่นค่ะ
ครับตอนนี้มีดบ่ทันคมปานใดว่าซั่นเจ้เราว่าครับ
ค่ะ มันเป็นแบบนี้แล้วกันนี่ค่ะ
เอาเดี๋ยวค่อยเบิ่งอีกเทื่อนึงเด้อพี่น้องครับ
นี่ได้กล้องเขา
เดี๋ยวจะโชว์ตัวเลขให้เห็น ก็มี 360 260 36แล้วก็8060นะครับ
เอาพี่น้องเขียนไว้แคปไว้เด้อครับ
เดี๋ยวมันจับนั่นเลยนะจ๊ะ
โอ้ลมพัด
ค่อยคือเป็นอัน
จัดให้ต่องวด
เป็นจังได ปูเพิ่นว่าแม่นแล้วบ่
มาแล้วบ่มาแล้วบ่
มันคือเป็นใจวูบๆพุ่นน่ะ
อืม
มันคือเป็นใจแบบว่ายาวเข้ามาหน่อยหนึ่ง
อืม
หน้ามันสิแม่น
อืม ค่ะ
อยู่ในนี้ล่ะค่ะ
แม่นแล้วล่ะ
แม่น
เพราะว่าปูเพิ่นมาสัมผัสแล้ว
เพิ่นยาวแล้วบ่
เพิ่นยาวในใจเพิ่นบอกว่าอยู่ในนี้แหละ
กอดศูนย์หน้าเลน600
เพิ่นว่าอยู่ในนี้แหละเพิ่นน่ะ
กับ 90 อ๋อโอสาธุ